องครักษ์กล้วยหอม Custodes นี่ไม่ได้อยู่ภายใต้ codex อันใหม่ของ Primarch Roboute Guilliman เหมือน Astartes หรือ Astra Militarum Imperial Navy ก็จริงครับ แต่เขาจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยคล้ายๆกับ chapter ของ Astartes เหมือนกัน Astartes ถ้าตาม codex เป๊ะๆก็ สิบ คนเป็นหน่วย สิบ หน่วยเป็น company สิบ company เป็น chapter สิ้นสุดแค่นี้ปกครองเท่านี้ มากกว่านี้ต้องแตกออกไปปกครองตัวเองเป็น chapter ใหม่ Space Marine นี่ไม่ได้มีแค่แตกมาจาก Legion เท่านั้นนะครับ แตกจาก chapter ย่อยก็มีถ้าจำนวนสมาชิกมากพอ แต่กลุ่มขององครักษ์กล้วยหอม Adeptus Custodes ไม่เหมือนระบบ chapter ครับ พวกนี้ตัวใครตัวมันไม่ได้มีสายปกครอง จับกลุ่มกันนี่คือจับกลุ่มตามภารกิจที่ได้รับ สมมุติว่าเป็นช่วงที่พวกยืนเฝ้าบัลลังก์ทองชุดเดิมกำลังจะหมดวาระ และต้องใช้ทีมใหม่เข้าไปเปลี่ยน จะใช้สมาชิกกี่คนกี่คนก็ฟอร์มทีมกันเอาทาสีเกราะให้ตรงกับหน้าที่ ตั้งผู้นำคอยสั่งการแล้วก็ปฏิบัติการกันแค่นั้นครับงานเฝ้ายามอาจจะใช้ไม่เยอะหลักหน่วยถึงหลักสิบอย่างงานอารักขา Geneseed ที่มียาน Hive Fleet ของ Tyranid สองลำนาบข้าง ที่ผมเคยเล่าไปแล้วแม่งใช้แค่หลักหน่วย น้อยครั้งนะครับที่จะใช้กำลังพลหลัก สามสิบถึงสี่สิบ คน จบภารกิจก็ตัวใครตัวมันเหมือนเดิม ซึ่งกลุ่มที่มีสมาชิกจำนวนประมาณ สามถึงห้า ตนจะเรียกว่า Shield Host ส่วนกองทัพที่มีจำนวนหลัก สามสิบถึงสี่สิบ ตนเนี่ยจะเรียกว่า Shield Company องครักษ์กล้วยหอมหลักสิบนี่แม่งเรียกกองทัพได้แล้วนะแล้วถ้าถึงร้อยล่ะจะเรียกว่าอะไร ไม่มีครับ ไม่มีสมรภูมิไหนในปัจจุบัน ที่จำเป็นจะต้องใช้องครักษ์กล้วยหอมทีละเป็นร้อย ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างยุคสงครามกบฏฮอรัสเนี่ยมีอยู่ครับ แต่ปัจจุบันในเกมสหัสวรรษที่ สี่สิบสองเนี่ยหลักร้อยเนี่ยไม่มีแล้ว เผลอๆระบบดาวระบบหนึ่งมีพวกกบฏหรือ Xenos Chaos อยู่เต็มทุกดวง สงครามระดับที่ Space Marine Chapter หนึ่งเต็มๆยังศูนย์พัน องครักษ์กล้วยหอมฟอร์มทีม Shield Company ไป สามสิบ ตนแม่งสามารถกวาดเรียบได้ทั้งระบบเลย และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง Adeptus Custodes Shield Host กองกำลังกล้วยหอมถล่มจักรวาลแห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณ Refrigerator เจ็ดสิบเอ็ด แอดมิน writer ทีมงานช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ปีไหนไม่รู้แต่อยู่ในศตวรรษที่ สามสิบนี่แหละครับ เป็นช่วงที่ Primarch ทั้ง สิบเก้า องค์ถูกค้นพบไปแล้ว ซึ่งช่วงนั้น Primarch ฮอรัสลูปคอยังไม่ทรยศ มีวันหนึ่งครับ กัปตัน General แห่ง Adeptus Custodes หัวหน้าคอนสแตนตินวอลดอร์ได้มีโอกาสคุยกับมอคดอซิกิไลท์ที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิซึ่งทั้งคู่ตอนนี้อยู่ที่เทอร่าเหมือนกัน หัวหน้าวอลดอร์ถามมอคดอที่ปรึกษาว่ามึงรู้จักดาวน็อกเทิร์นไหมมันอยู่ไกลแค่ไหนกูมีธุระที่นั่นมอคดอก็ตอบก็ดาว homeworld ของ Primarch วอลแคนไงไกลพอสมควรอยู่ segment อัลติมามึงจะไปที่นั่นทำไมวะหัวหน้าวอลดอก็ตอบกูจะไปซื้อโมเดล Warhammer ที่ร้าน Bewitched มอคดอได้ยินถึงกับอุทานอีควายมือถือก็มีทำไมมึงไม่สั่งเอาวะไม่ต้องถ่อไปถึงร้านเขาก็มาส่งให้เพราะว่า Bewitched Warhammer Store and Painting ที่นอกจากหน้าร้านจะเป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ที่มีบริการ paint สีร้านนี้สามารถซื้อทางออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Bewitched Warhammer Store and Painting ก็มีร้านค้าใน Shopee ก็มีคนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วซื้อร้านนี้เขาส่งฟรีทั่วจักรวาลแล้ว Primarch วอลแคนก็เปิดประตูเข้ามาแล้วบอกว่าถ้าอยากฟังภาษาน็อกเทิร์นแบบเต็มๆโคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย Shield Host แรกคนรักแมวขอเริ่มจาก The Shadowkeeper Shield Host นี้จะสวมชุดเกราะเป็นโทนสีดำมีแถบสีทองกับสีแดงใช้ผ้าผูกเอวสีแดง The Shadowkeeper คือกลุ่มองครักษ์กล้วยหอมที่ได้รับมอบหมายให้เฝ้าคุกใต้ดินของพระราชวังหลวงที่เทอร่า คุกใต้ดินนี่เป็นคุกที่ชื่อว่า Dark Cell ครับ ซึ่งคุกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัย Age of Strife Age of Strife นี่ประมาณสหัสวรรษที่ ยี่สิบห้า ครับ เรียกได้ว่าคุกเนี่ยเกิดก่อนพระราชวังกันเลยซึ่งสิ่งที่ถูกคุมขังในคุก Dark Cell นี่ก็สารพัดครับ ไล่ไปตั้งแต่วัตถุสิ่งของอาถรรพ์หรือไม่ก็เทคโนโลยีนอกรีตที่มีพลังทำลายล้างแบบเหนือจินตนาการ ลามไปจนถึงสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ถูกระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อจักรวรรดิมนุษย์อย่างยิ่งยวด แบบไม่สามารถหาทางกำจัดได้ทำได้แค่ผนึกเอาไว้ในคุกแห่งนี้เท่านั้น ว่ากันว่าคุกใต้ดินแห่งนี้ของแรงถึงขนาดชาวบ้านมนุษย์ธรรมดาเดินผ่านเฉยๆแม่งล้มน้ำลายฟูมปากตายห่านลงตรงนั้นได้เลย แต่เอาเข้าจริงมันเป็นไปได้ยากครับ ถ้าจะมีชาวบ้านหลุดเข้าไปสักคน เพราะทางเข้าคุก Dark Cell จะถูกล็อกอย่างแน่นหนา ถ้าจะเปิดก็ต้องใช้กุญแจที่เรียกว่า runic ไขเข้าไปเท่านั้น ซึ่งไอ้กุญแจ runic เนี่ยจะถูกถือโดยพวกกลุ่มองครักษ์กล้วยหอม The Shadowkeeper นี่แหละครับ องครักษ์กล้วยหอม The Shadowkeeper จะได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธจากเทคโนโลยีเผ่ามนุษย์ยุคโบราณ ที่การทำงานมันจะลี้ลับอานุภาพโมโมเอาไว้ต่อกรกับพวกสิ่งมีชีวิตปริศนา เวลาที่มันหลุดออกจากที่คุมขัง อาวุธที่องครักษ์พวกนี้ใช้มันอานุภาพร้ายแรงแค่ไหนเอาเป็นว่าไอตัวสัตว์ประหลาดหลายตัวที่ถูกขังอยู่ในคุก Dark Cell แม่งออกแนวเทพเลิฟคราฟเลยครับ Shield Host ต่อมา The Aquilan Shield Shield Host นี้จะสวมเกราะทองแถบม่วง ส่วนผ้าผูกเอวจะเป็นสีม่วง The Aquilan Shield คือกลุ่มองครักษ์กล้วยหอมที่มีหน้าที่ตรวจสอบสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ที่อาจจะเป็นภัยต่อดาว Throne World เทอร่าในอนาคต องครักษ์กล้วยหอมพวกนี้แม่งตะลอนทัวร์ทั่วทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี่แค่ปกป้องเทอร่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ของ Shield Host นี้ก็คือองครักษ์กล้วยหอมพิการวรรณะ The Eye of Emperor นั่นแหละครับ และถ้าเมื่อไหร่ที่ได้รับแจ้งว่าเจอภัยคุกคามระดับที่ Space Marine ทหารราคาประหยัดรุ่นผลิตจำนวนมากไม่มีความสามารถพอที่จะแก้ไขได้ พวกองครักษ์กล้วยหอมตาบอดแขนขาดขาเสียวนิพกพเนจร Eye of the Emperor ก็จะรวมตัวกันตั้ง Shield Host The Aquilan Shield ขึ้นมาและมุ่งหน้าไประงับเหตุร้ายก่อนที่ภัยพิบัติจะมาเยือน ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าปกป้องแค่เทอร่าเท่านั้นไม่ได้ปกป้องมวลมนุษยชาติ Tyranid ตะเวนแดกออกขับดาวเคราะห์ซิ่งพุ่งชนดาวอาณานิคม Last Boss เกณฑ์ชาวบ้านมาลื้อลวดหนามนักบวชในดาวเกิด heresy ขึ้นมาสวมชื่อเลขบัตรคนอื่นมาบวชถ้าเป้าหมายของมันไม่ใช่เทอร่าองครักษ์กล้วยหอม The Aquilan Shield แม่งไม่ไปครับแต่พวกนี้ไม่ได้ทำงานแค่งานสงครามอย่างเดียวนะครับงานอย่างอื่นก็มี ถ้าไม่มีเหตุด่วนเหตุร้ายให้ไปทำ บางครั้งองครักษ์กล้วยหอม The Aquilan Shield ก็จะทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดของบุคลากรสำคัญของจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ไม่ว่าจะเป็นขุนนาง High Lord แม่ชีกิติมศักดิ์ Sororitas Canoness สมาชิกองค์กรนักสืบพันธุ์ระดับ Lord Inquisitor ทหารมนุษย์ธรรมดายศนายพันนายพลกัปตัน Space Marine บางตนซึ่งไอ้การเป็นบอดี้การ์ดอันนี้สามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบครับ ทั้งทำท่าไปดูแลแต่จริงๆอยากติดยานเขาไปสืบข่าว หรือไม่ก็เป็นบุคลากรที่สำคัญจริงๆแบบตายปุ๊บสะเทือนถึงเทอร่าซึ่งกฎเดียวขององครักษ์กล้วยหอม The Aquilan Shield ในงานคุ้มกันคือห้ามตายครับ เพราะถ้าบอดี้การ์ดตายก่อนไอ้คนที่ถูกปกป้องแม่งจะตายตามทันที แน่นอนครับ Custodian ทุกตนแม่งเกลียดความล้มเหลว The Dread Host Shield Host นี้จะสวมชุดเกราะสีทองแถบสีดำไม่มีผ้าโพกเอว The Dread Host เป็นองครักษ์กล้วยหอมที่มีหน้าที่สู้รบเป็นหลักครับ แน่นอนว่าสงครามธรรมดากากๆแบบดาวอาร์มาเกดดอนหรือ Tyranid Hive Fleet Leviathan องครักษ์กล้วยหอม The Dread Host แม่งไม่ทำครับ ถ้าจะให้พวกนี้สู้มันต้องเป็นสงครามในระดับที่ลามมาจนถึงเทอร่าได้เท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่รอให้มันลามมาใกล้ๆแล้วค่อยออกไปต้านนะครับ คือถ้าสมมุติว่าตีกันอยู่นู่นเลย ฝั่งบ้านนอกแถวกูลสตาร์ฮาโลสตาร์ ถ้าคำนวณแล้วว่าสงครามตรงนั้นเป็นภัยกับเทอร่า องครักษ์กล้วยหอม The Dread Host แม่งจะไปทันที และดาวดวงไหนหรือดินแดนใดที่ดวงซวยถูก Shield Host นี้โจมตีเข้าให้ ก็จะต้องพบกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ มันจะเป็นสงครามแบบไม่มีการขอพักรบ หรือยกธงขาวกลางคันเชลยก็ไม่จับสังหารลูกเดียวรวมถึงตึกรามบ้านช่อง รูปปั้นอนุสรณ์สถาน หรืออะไรก็ตามที่สื่อถึงการมีอยู่ของฝ่ายศัตรูก็จะถูกทำลายทิ้งทั้งหมด องครักษ์กล้วยหอม The Dread Host เวลาจะไปทำสงครามไกลๆจะเดินทางโดยยานรบที่ชื่อว่ามออีไรครับจักรวรรดิมนุษย์มียานมออีไรอยู่แค่สามลำซึ่งยานมออีไรนี่มีแค่องครักษ์กล้วยหอมเท่านั้นครับที่มีสิทธิ์ใช้งานโดยหนึ่งลำเนี่ยสามารถจุองครักษ์กล้วยหอมได้ประมาณหนึ่งร้อยตนว่ากันว่าในอดีตมีเพียงสงครามครั้งเดียวเท่านั้นที่ได้ใช้ยานมออีไรขนองครักษ์กล้วยหอมไปรบครบทั้งสามลำแบบเต็มๆแถมสงครามครั้งนั้นไม่ใช่สงครามฮอลัสเฮเลซี่ด้วยครับสงครามฮอลัสเฮเลซี่เนี่ยใช้แค่หนึ่งลำแต่ก็ไม่รู้ว่าขนไปทำสงครามที่ไหนเมื่อไหร่เพราะแม่งแค่ว่ากันว่าเฉยๆ The Solar Watch Shield Host นี้จะสวมชุดเกราะสีขาวมีแถบสีทองกับสีแดงไม่มีผ้าโพกเอว The Solar Watch คือกองกำลังองครักษ์กล้วยหอมที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในอาณาเขตระบบสุริยะดวงอาทิตย์ของโลกเรานั่นเองครับพวกนี้จะลาดตระเวนไล่ไปตั้งแต่ดวงจันทร์ของดาวเทอร่าจนไปถึงดาวพฤหัสบดีแล้วก็วนไปวนมาแน่นอนครับในอาณาบริเวณระบบสุริยะของโลกเรามีระบบป้องกันที่แน่นหนาอยู่แล้วมีป้อมปราการลอยฟ้าเป็นพันแห่งที่พร้อมจะแจกกระสุนพระราชทานใส่สิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่เข้ามาแต่งานลาดตระเวนก็ยังมีความจำเป็นอยู่ดีครับแถม Shield Host ลาดตระเวนอันนี้เวลาสู้แม่งเน้นยานพาหนะด้วยท่านผู้ชมลองนึกภาพถ้าจู่ๆประตู warp เปิดขึ้นที่น่านอวกาศแถวแถวดาวพฤหัสแล้วยานเพลิงหมาแหงนของเผ่าออกก็ค่อยๆเคลื่อนออกมาออกมายังไม่ถึงครึ่งหรอกครับแม่งจะโดนองครักษ์กล้วยหอม The Solar Watch ใช้ปืนทุกกระบอกทั้งปืนยานปืนรถถังปืนในมือยิงอัดเข้าไปพร้อมกันแบบไอ้ตัวที่อยู่บนยานเพลิงหมาแหงนแม่งไม่มีทางรู้เลยว่าตัวเองตายยังไงเพราะแค่พริบตาเดียวก็ย้ายมาอยู่กับก๊อกกับม็อกไปซะแล้ว Emissaries Imperatus Shield Host นี้จะสวมเกราะสีทองแถบสีแดงมีผ้าโพกเอวสีขาว Emissaries Imperatus คือกองกำลังองครักษ์กล้วยหอมที่มีหน้าที่นำสารจากองค์จักรพรรดิไปส่งต่อยังหน่วยงานต่างๆครับปัจจุบันในเกมจักรพรรดิหัวออกแสง Emperor of Mankind เป็นง่อยขาเสียนอนเป็นผักอยู่บนบัลลังก์ทองก็จริงครับแต่ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆไม่สั่งการอะไรนะครับเขาสั่งอยู่แต่ว่านานๆสั่งทีเฉยๆยกตัวอย่างช่วงที่ Primarch Roboute Guilliman แห่ง Ultramarine Space Marine Legion หลังจากที่ได้รับการรักษาจากเมียตัวเองที่เป็นเอลดาจนหายจากอาการโคม่าที่ยาวนานเป็นหมื่นปีและเริ่มต่อยอดโครงการ Primaris Space Marine ที่ทำค้างไว้ตั้งแต่ยุค สามสิบ เค การต่อยอดผลงานของพระเจ้าหัวออกแสงต่อให้เป็น Primarch ก็ไม่พ้นข้อหา heresy นะครับเอาจริงๆ Primarch Roboute Guilliman ไม่ได้มี power ถึงขั้นอยากทำอะไรก็ทำได้แต่ในขณะที่หลายฝ่ายกำลังถกเถียงกันว่าตกลง Primaris สามารถทำได้ไหมจู่ๆองครักษ์กล้วยหอม Emissaries Imperatus ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วบอกว่าองค์จักรพรรดิ Emperor of Mankind เขาฝากกูมาบอกว่า Primaris สามารถทำได้ท่านอนุญาตโครงการ Primaris จึงถูกสานต่ออย่างไร้ข้อกังขาจนเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจักรวรรดิมนุษย์ในยุคอินโดมิทัสในที่สุด